ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บริการของบริษัทธนัทวิทย์ทราเวลกรุ๊ปจำกัด ผู้ให้บริการเช่ารถโค้ชโดยสารชั้นนำของประเทศไทย การันตีด้วยประสบการณ์กว่า 50 ปี ปัจจุบันมีรถวิ่งให้บริการกว่า 100 คัน และมีทีมงานมากกว่า 300 คน บริษัทมีรถให้บริการ 4 ประเภท Volvo Single Decker รถโดยสารปรับอากาศชั้นเดียวขนาด 40 ที่นั่ง เชสซีนำเข้าจากประเทศสวีเดน ให้ความนุ่มนวลบนพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ตามมาตรฐานของ Volvo และการตกแต่งภายในที่เรียบหรูโทนสีเทา Standard Double Decker รถโดยสารปรับอากาศแบบ 2 ชั้น ประกอบภายในประเทศ ชั้นบนรองรับ 45 ที่นั่ง ชั้นล่างเป็นโซฟารูปตัวยูพร้อมโต๊ะกลางและเก้าอี้ รวม 10 ที่นั่ง ภายในตกแต่งโทนสีน้ำเงินหรือสีเทา Platinum Double Decker รถโดยสารปรับอากาศนำเข้าจากต่างประเทศ เชสซีสแกนเนียนำเข้าจากประเทศสวีเดน และเชสซี MAN นำเข้าจากประเทศเยอรมนี สมรรถนะยอดเยี่ยมระดับ World Class ระบบความปลอดภัยสูงสุด Electronic Brake System รวมถึง ABS Retarder Cruise Control Traction Control Eco Friendly เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยูโร 13.8 ทางเลือกใหม่เพื่อความปลอดภัยระดับสูง รถโดยสารปรับอากาศชั้นเดียวขนาด 50 ที่นั่ง เชสซีสแกนเนียรุ่น K410 นำเข้าจากประเทศสวีเดน บริษัทได้ออกแบบตัวรถให้มีขนาดความยาว 13.8 เมตร รองรับผู้โดยสารได้ 50 ที่นั่ง เพลาพ่วง สามารถเลี้ยวตาม ให้วงเลี้ยวที่แคบ เพื่อเกิดความคล่องตัวเพื่อให้บริการในเมือง ภายในตกแต่งแบบเรียบง่ายลงตัว เน้นฟังก์ชันการใช้งาน แต่แฝงด้วยความหรูหรา โทนสีเทาดำ เพื่อเพิ่มมาดเท่แบบเข้มๆให้แก่ตัวรถ เบาะที่นั่งรุ่นพิเศษแอรัมบา ติดตั้งถุงลมในพนักพิง เพื่อรองรับสรีระผู้โดยสารแต่ละท่าน ลดอาการเมื่อยล้า เข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง และทุกที่นั่งมีช่องเสียบ USB คอยให้บริการ ติดตั้งจอ LED TV ขนาดใหญ่ 3 เครื่อง พร้อมระบบ Full Option Stereo ลำโพงชุดใหญ่พร้อม Amplifier ไมค์สาย และไมค์ลอย ภายในห้องผู้โดยสารถูกออกแบบให้เป็นโปร่งโล่งสบาย เพื่อตอบโจทย์การเดินทางอันผ่อนคลายอย่างมีระดับ ติดตั้งกระจกรถสีชา เพื่อกรองแสง UV รักษาผิวผู้โดยสาร พร้อมม่านแบบ Blackout ประสิทธิภาพกรองแสงได้ถึง 99% ปรับบรรยากาศภายในห้องโดยสารด้วย 3 เฉดสี Relaxing White Blue Intelligent Orange Ambient พร้อม LED สีน้ำเงินบริเวณขั้นบันไดและทางเดิน ชั้นล่างของรถสามารถปรับฟังก์ชันในการใช้งานเป็นห้องโซฟา หรือห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ได้ ระบบความปลอดภัยสูงสุดด้วยเทคโนโลยีจากสแคนเนียประกอบด้วย EBS ABS Scania Retarder Traction Control Accelerated Cruise Control CCTV กล้องส่องถอยหลัง GPS Tracking System จำกัดความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mobile DVR แบบ Real Time บันทึกตลอดการเดินทาง Display แสดงสถานะความเร็วรถ เวลา และสถานะห้องน้ำ ถังดับเพลิง 2 ถัง ค้อนทุบกระจก กระจกนิรภัย Temper ใช้เป็นทางออกฉุกเฉินด้านข้างรถ พัดลมดูดอากาศ ใช้เป็นทางออกฉุกเฉินทางหลังคา ประตูฉุกเฉินด้านท้ายรถ พร้อมกล่องไฟ Exit ตัวรถเข้าระบบการตรวจเช็คบำรุงรักษารถด้วยสแกนเนียแมท R&M เพิ่มความมั่นใจในระบบการซ่อมบำรุงรถที่เน้น Preventive Maintenance เพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทาง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการเดินทางของท่านจะได้รับความปลอดภัยสูงสุด พนักงานขับรถเป็นผู้ชำนาญการและมีประสบการณ์สูงในการบริการ ผ่านการอบรมในด้านการขับขี่อย่างปลอดภัย จากสแกนเนียโดยตรง และได้รับการอบรมเพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพการบริการที่ดี มุ่งเน้นการมี Service Mind พนักงานบริการประจำรถคอยให้การต้อนรับ และอำนวยความสะดวกต่างๆ ตลอดการเดินทาง รถทัวร์ธนัทวิทย์สะดวกสะอาดปลอดภัยทุกทริปการเดินทาง ขอบคุณค่ะ